คุณอนุชาคุณพิมพิมลครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับฝั่งด้านขวามือของผมคือประเทศลาวนะครับมีเพียงลำน้ำโขงกั้นแต่ปัญหาฝุ่นควันที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ประเทศลาวในตอนนี้ภาพบรรยากาศด้านหลังของผมน่าจะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่าขณะนี้วิกฤตเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนไปบรรยากาศเมื่อช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับทีมข่าวได้ตระเวนหลายจุดบริเวณตามตะเข็บชายแดนระหว่างไทยแล้วก็ลาวอย่างเช่นบริเวณตรงนี้นะครับชายแดนไทยลาวที่พระธาตุผาเงาอำเภอเชียงแสนจุดนี้เป็นจุดชมวิวนะครับมีแม่น้ำโขงกั้นพรมแดนจะเห็นได้ว่าวันนี้ฝุ่นควันปกคลุมหนาตาสะท้อนปัญหาได้อย่างชัดเจนนะครับว่าอากาศแล้วก็ฝุ่นพิษเป็นปัญหาร่วมกันระหว่างประเทศนะครับ วันนี้ยังตะเวนไปอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสามเหลี่ยมทองคำที่บ้านศพลวกก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวอยู่บ้างนะครับแต่ก็บางตาเมื่อเทียบกับวันหยุดที่ไม่มีสถานการณ์ฝุ่นครับ ส่วนคิงโรมันนะครับคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนนะครับในประเทศลาว ตึกสูงอาคารต่างๆถูกบดบังไปด้วยฝุ่นแม้จะเป็นช่วงสายแล้วนะครับ ส่วนที่หน้าอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจุดที่เรารายงานข่าวอยู่ขณะนี้นะครับก็เจอปัญหาฝุ่นควันปกคลุมตลอดเช่นเดียวกันคือแม่น้ำโขงตอนนี้แทบจะมองไม่เห็นทีเดียวนะครับ
เยอะ วันนี้ก็มันเยอะเยอะกว่าปกตินิดนึงอะค่ะ ค่ะ
ปกติเราเห็นสามารถมองเห็นน้ำโขงเห็น
ค่ะ
ภูเขา
จะเห็นฝั่งลาวอะไรพวกนี้เยอะแบบชัดเจนอะไรแบบนี้แต่ช่วง2 วัน 3 วันนี้ก็ไม่เห็นอะไรเลย
แสบตาไหม
แสบอยู่ค่ะขับรถจาก นู่นมานี่ก็แสบฝุ่นเข้าตา อะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะก็ไม่ค่อยออกบ้านถ้าไม่จำเป็น
ค่ะก็เวลาออกบ้านก็ใส่แมสใส่อะไรกันตลอดเลย
ส่วนที่อำเภอแม่สายตรงข้ามเมืองท่าขี้เหล็กในประเทศเมียนมานะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาฝุ่นควันเช่นเดียวกันเช่น 2 วันก่อนนะครับเกิดไฟป่าที่หมู่บ้านปงถุนในเขตเมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเมืองแม่สายจุดนี้เห็นไฟป่าอย่างชัดเจนในเมืองแม่สายเลยนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ยังเกิดไฟลามจากเมียนมาเข้ามาที่บริเวณบ้านหัวฝายด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเขตเมืองของแม่สายโชคดีนะครับที่ไม่ลามเข้าไหม้บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ ปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมดูจุดแดงๆครับคือไฟป่าทั้งฝั่งไทยเมียนมาแล้วก็ลาวนะครับจะเห็นได้ว่าจุดความร้อนมีจำนวนมากนะครับทั้งในไทยลาวแล้วก็เมียนมาซึ่งก็เป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้อำเภอแม่สายที่ติดชายแดนเมียนมาแล้วก็จุดที่เรารายงานอยู่ขณะนี้คือที่อำเภอเชียงแสนที่ติดชายแดนลาวไม่แปลกนะครับที่จะได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นควันนะครับ คุณผู้ชมดูสภาพแม่น้ำโขงในตอนนี้ที่ว่าการอำเภอเชียงแสนปกติจะเป็นจุดที่จอดเรือนะครับจะมีชาวเมืองต้นพึ่งของสปป.ลาวแล้วก็คิงโรมันเข้ามาที่นี่อยู่เป็นจำนวนมากทัศนวิสัยตอนนี้ 100 ถึง 200 เมตร แทบจะมองไม่เห็นเรือเลยนะครับ และท้องฟ้าก็เป็นลักษณะแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ฝุ่นปกคลุมไปทั้งหมดนะครับ ที่เชียงแสนวิกฤตปัญหาฝุ่นควันมาหลายวันแล้วนะครับ ซึ่งนี่เป็นปัญหาใหญ่ ไม่เฉพาะเชียงแสนในลาวแล้วก็เมียนมาก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน ปัญหาฝุ่นควันข้ามแดนเป็นปัญหาวิกฤตระหว่างประเทศครับ ที่ยังต้องรอในเรื่องของการแก้ไข คุณอนุชาคุณพิมพิมลครับ
ครับขอบคุณคุณโกวิทนะครับ